ทายาททั้งสองของอดีตนางสาวไทย กู้วาสิฏฐี ศรีโลฟุ้ง หากเอ่ยชื่อของวาสิฏฐี ศรีโลฟุ้ง ในวันนี้เธอคือนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือที่ฝากผลงานไว้มากมาย กระทั่งวันนี้เธอก็ยังรับงานแสดงบ้างประปราย เรียกว่าพอให้ได้เห็นหน้าค่าตาเธออย่างต่อเนื่อง ล่าสุดได้ถ่ายทำละครพร้อมลงจอทีวีให้ทุกคนได้ชมและหายคิดถึงกัน นอกจากจะเป็นนักแสดงแล้ว หากย้อนไปเมื่อ 34 ปีก่อน ชื่อของวาสิฏฐี ศรีโลฟุ้ง เธอคือนางงามรั้งตำแหน่งรองอันดับ 2 จากเวทีนางสาวไทยเมื่อปี 2527 ซึ่งหลังจากที่เธอได้ตำแหน่งแล้ว สาวสวยคนนี้เดินเข้าวงการบันเทิงอย่างเต็มตัว มีละครให้เห็นผ่านสายตาทางช่อง 7 วันเวลาผ่านไปชื่อของวาสิฏฐี ศรีโลฟุ้ง ไม่ค่อยได้ปรากฏบนหน้าจอโทรทัศน์สักเท่าไหร่ ห่างหายไปจากละครนานพอสมควร เหตุเพราะเธอหายไปสร้างครอบครัวที่อบอุ่นกับสามี มีทายาทด้วยกัน2คน น้องจูเนียร์กับน้องเลโอ หนุ่มน้อยกำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่น ล่าสุด คุณแม่เพิ่งส่งลูกชายไปเรียนต่อต่างประเทศ อนาคตจับตาดูเลยหนุ่มๆบ้านนี้สาวๆมีกรี๊ดแน่นอน แม้ไม่ค่อยได้เปิดเผยภาพครอบครัวและลูกชายเท่าไหร่นัก แต่หากใครติดตามเธอผ่านโซเชียลจะเห็นว่าครอบครัวนี้น่ารักมาก ช่วงหลังๆจะได้เห็นดาราดังหลายคนที่หายหน้าหายตาไปจากวงการ เริ่ม comeback กลับมาบ้าง หลายคนมาออกงานโชว์ตัวแป๊บเดียวให้หายคิดถึง ขณะที่บางรายก็กลับมารับงานอย่างจริงจัง และไม่รู้ว่าหลายคนยังจำดารานักแสดงคนนี้ได้หรือเปล่าเอ่ย กู้วาสิฏฐี ศรีโลฟุ้ง เธอไม่เคยโด่งดังจากการเล่นหนัง วันนี้เราเลยขอรวบรวมภาพอดีตนางสาวไทย กู้วาสิฏฐี มาให้ทุกคนได้ชมกัน พร้อมกับรูปครอบครัวของสาวกู้ มาให้ทุกคนได้หายคิดถึง ที่ในขณะนี้เธอเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่มากความสามารถ ที่ฝากผลงานไว้มากมาย และมีแฟนคลับติดตามเป็นอย่างมาก น้อยใจไหมที่บอกว่าเราไม่ดัง กู้ได้ตอบว่าไม่เป็นไรค่ะ ยอมรับค่ะ ว่าตัวเองไม่ดัง ขอโทษจริงๆ ที่ดิฉันไม่ดังเลย แต่ดิฉันก็อยู่วงการนี้มา 30 กว่าปี และก็ยังมีละครเล่นอยู่เรื่อยๆ ขอโทษนะคะที่ไม่ดัง เราก็อยากบอกผ่านสื่อมวลชนนะคะว่า เราขอจบ เราไม่ได้อยากต่อความยาวสาวความยืดกับใคร เราแค่อยากให้เรื่องจบลงเท่านี้จริงๆ แต่ที่เราต้องออกมาแถลงก็เพราะว่าเราต้องการเคลียร์ตัวเอง เนื่องจากข่าวมันมีผลกระทบกับเราในหลายๆด้านค่ะ